ประเสริฐย้ำปิดเฟซบุ๊กเรื่องใหญ่จ่อหารือผู้บริหารเฟซบุ๊กสิงคโปร์ เมื่อวันที่ 7 กันยายนที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม DES นายประเสริฐจันทร์รวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม DES กล่าวถึงประเด็นการปิด Facebook ว่ายังเป็นประเด็นอ่อนไหวเนื่องจากมีพี่น้องประชาชนและผู้ประกอบการส่วนมากได้รับประโยชน์อย่างสุจริตมากกว่าเพราะมีผู้ใช้งานมากกว่า 45 ล้านบัญชี ขณะเดียวกันก็มีธุรกิจที่อาศัย Facebook อาศัยวิธีการหลอกลวงประชาชนผ่าน Facebook ด้วย ดังนั้นกระทรวง DS จะดำเนินการเรื่องนี้โดยจะเชิญผู้บริหารจาก Facebook ที่ประจำอยู่ประเทศสิงคโปร์เข้ามาหารือโดยเร็วก่อนจะตัดสินใจเพราะช่องทางสื่อสารของประชาชนซึ่ง Facebook ยังเป็นช่องทางที่ประชาชนนิยมแต่ในส่วนของการหลอกลวงออนไลน์ผ่านโซเชียลมีเดียเป็นสิ่งที่ต้องดูทั้งระบบไม่ใช่การปิดช่องทางการสื่อสาร การตัดสินใจการปิด Facebook เป็นเรื่องใหญ่ และเป็นประเด็นอ่อนไหวผมกลัวคนที่เสียประโยชน์ด้วยความสุจริตที่เคยค้าขายผ่าน Facebook ยังเป็นข้อกังวลจึงต้องดูรายละเอียดก่อนและต้องมีการเจรจากับผู้ให้บริการด้วยนายประเสริฐกล่าวรัฐมนตรีว่าการกระทรวง DES กล่าวถึงกรณีพรเรือบใบไม้คอมพิวเตอร์ว่าหากพิจารณาจากรัฐธรรมนูญคุ้มครองสิทธิประชาชนและบุคคลทั่วไปในการแสดงออกทางความคิดซึ่งกระทรวงสนับสนุนการแสดงออกผ่านสื่อสังคมต่างๆแต่ต้องดำเนินการภายใต้กฎหมายอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ยังมีบุคคลจำนวนหนึ่งได้รับโทษจากการแสดง หามคิดเห็นผ่านสื่อสารต่างๆดังนั้นในเรื่องกฎหมายอาจต้องมาดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งดังนั้นกฎหมายหรือเงื่อนไขต้องมีการปรับเปลี่ยนหากอะไรตึงเกินไปต้องลดหย่อนหรือไม่อะไรที่ดีอยู่แล้วและต้องให้ดีขึ้นอีกก็ต้องปรับเปลี่ยนเพื่อให้เกิดประโยชน์และคุ้มครองประชาชนให้มากที่สุดนายประเสริฐกล่าว